ใช้รถอย่างเดียวไม่ยอมเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำครับเห็นไหม อันนี้ถอดเมื่อ น่าจะหลายเดือนแล้วคันนี้ ภาพมันซึมอยู่ ไม่ใช้ได้อยู่ตัวนี้ รั่วตรงไหนวะ โอ้นี่รั่วเลยรั่วตรงนี้ครับนี่ อันนี้เพิ่งรั่วนิดเดียวเอง ถอดเปลี่ยนแต่ตัวนี้ดูดิ ในเมื่อวานเนี่ย โอ้ถอด3 ชั่วโมงไม่ออกน็อตขาดคาเห็นไหมน็อตขาด ล่างไม่ออกเลย จริงทำผิดเมื่อวานน่าจะพาตรงนี้ก่อนเมื่อวาน ถ้าพาตรงนี้มาหน่อยหนึ่งน่าจะเอาออกได้ ทั้งเคาะทั้งทุบตีแล้วตีอีกไม่ออกครับ ดูดิ น็อตขาด3 ตัวขาดคาเลย3 ตัว เหตุคือใช้อย่างเดียวไม่ยอมเปลี่ยนน้ำหม้อน้ำครับ ดังปึ๊ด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  ถอด3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงอ่ะไม่ออกวานเนี่ยเกือบต้องยกเครื่องออกครับ อันนี้ง่ายๆ นี่ไม่ออกเลย โอ้แย่มากครับ ตาย อันนี้ตั้งศูนย์ครับโตโยต้าวีโก้ อันนั้นยังไม่ออกเลยอยู่ข้างนอกอะวีโก้ น็อตนี่ขาดไปตัวหนึ่งยังดูดไม่ได้น็อต งานเข้า ว้าว เงียบแล้วนี่ <coughs> จบหลักสูตรครับในการเป็นช่าง น้ำโตโยต้าวีโก้ครับ ห้ามตีราคาก่อนนะค่าแรงช่างต้องดู ถ้าใครตีราคาก่อนนะซวยเลยงานนี้